พระอภัยได้แซ่ตีสินทบ คอยรับรบกันตราของมารสิงห์ แต่เรียงรอล่อลวงดูท่วงที มาถึงที่แจ้งกระจ่างสว่างไฟ พระเห็นพักลักษณา วันลาน้อย ดูแช่มช้อยชื่นจิต พิสมัย ยิ่งเพ่งพิศ ฤทธิ์สุคน เข้าดลใจ จึงปราศัย ส่งภาษา กับนารี พระน้องหรือชื่อละเวงวันลาราช ยาวันวาดวิญญา มารสิงห์ จงหยุดยั้งรังราจะพาที ไม่ฆ่าตีสีสวัสดิ์เป็นสัจจา พี่จงจิต ติดตามข้ามสมุทร มาด้วยสุดแสนสวัสดิ์ปรารถนา จะถมชน จนกระทั่งถึงลังกา เป็นสุธาแผ่นเดียวเจียวจริงๆ จงแจ้งความตามใน น้ำใจพี่ ไม่ราคีเคืองข้อง แม่น้องหญิง อย่าเคลือบแคลงแหนงจิต คิดประวิง สมรมิ่ง แม่วันลาจงปราณี